สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ
วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านก็เดินทางมานะครับ ดูความสวยงามนะครับของ อ ของการรำนะครับของ ชาวบ้านนะครับที่พร้อมเพรียงกันมาวันนี้นะครับ
เดี๋ยวสิจะรีบไปไหนล่ะ
ถ้าถ้าสิ่งหนึ่งประการใดนะครับในการ ดูแลนะครับพื้นที่นะครับแล้วก็
ตอนนี้ก็ เรียงแถว
การบริหารจัดการนะครับในพื้นที่นะครับที่
รับ รางวัลนะคะในการรำนะคะ
อาจจะ ยังมี สะดุดไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์ใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่ เอาทั้งสองหมู่ โอ้อยากเป็นผู้ใหญ่จังเลย ติดภารกิจสี่วันเมียไม่ต้องคุม นะ โอ้อยากเป็นเหมือนผู้ใหญ่จังเลย แต่ลุงพลไปไหนไม่ได้ครับ เมียคอยมาคุมนะ ไม่ว่าเช้าบ่ายเย็น เธอไม่ไปไหนนะครับเธอจะคุมอยู่ตลอดนะ อยากเป็นผู้ใหญ่เมากับผู้ใหญ่เทิดศักดิ์จังเลย นะ <laughs> นะ
ไม่คุมค่ะยังไงก็กลับมาตายรังค่ะ
โอ้ย เนี่ย นี่บันทึกไว้แล้วนะครับบันทึกไว้แล้วนะครับบันทึกไว้แล้วนะ <laughs> นะ นะ
เพราะเราเข้าใจซึ่งกันและกัน
ครับมองตาก็รู้ใจนะครับให้อภัยทุกอย่าง นะ เพราะว่ายังไงต้องกลับมาตายรัง <laughs> นะ นี่คือความสวยงามนะครับวัฒนธรรมนะครับของ ชาวภูไทยนะครับ ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับชาวจังหวัดสกลนครนะครับ ตำบลกุดเรือคำนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่นะครับมีโอกาสนะครับที่จะเดินทางมานะครับกราบสักการะนะครับขอพรองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ก็สามารถปักหมุดมาที่วังปู่ปาริจิต นะครับนาลุงพลหรือชุมชนยูทูบเบอร์นะครับก็จะขึ้นที่ Google Map นะครับก็สามารถที่จะเดินทางนะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับนะครับที่แห่งนี้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผู้ใหญ่ใจดี ทั่วโลกเช่นกันนะครับ นะความเชื่อความศรัทธานะครับของ สายยานบารมีนะครับขององค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ
พอรำเสร็จแล้วนะคะ
มีทั่วโลกจริงๆนะครับ
ฉลองไฟองค์ปู่เสร็จแล้วนะคะ
นะไม่ได้บังคับ
เราก็จะ
หรือ นะครับ
ค่ะ
เราจะไปชี้นำให้ใครนะครับมา
ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะที่รำเสร็จแล้วนะคะ
เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อนะครับเราทำในสิ่งที่เรานะครับคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็ทำดีนะครับ เอาเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะครับพี่อิสระบอกนะครับเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะครับ ก็เป็นวลีเด็ดนะครับของ คนอีสานนะครับที่ มีความเชื่อนะครับในองค์ พญานาคนะครับทุกๆพระองค์ทุกๆองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ พ่อปู่อนันตนาคราช นะครับ พ่อปู่นะครับศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ แล้วก็พญาศรีภุชงค์นะครับนาคราช พญาศรีสัตตนาคราชนะครับที่แลนด์มาร์คนครพนมนะครับ
มาใต้รังเดิมนะคะนี่
พญาศรีภุชงค์ก็อยู่ที่แก่งกระเบานะครับแล้วก็
แม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่บ้านจำปาดงนะคะอ้าว
พญาศรีมุกดา มหามุนี
นี่นะคะ
นิลบาลนาคราชนะครับที่วัดภูมโนลมนะครับ ก็เป็นที่
ก็ บรรยากาศนะ
กราบไหว้นะครับสักการะของสายยานบารมีนะครับ
อ้าวสนุกสนานกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ที่หลั่งไหลนะครับมากราบไหว้ขอพรนะครับ ก็สำเร็จ นะครับ
ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เยอะมาก